สบายดีทุกคน,นดีๆตอนนี้ทุกคนขอสุขสันต์อูร้องซานเด้อสบายดีบรรยากาศยังอยู่ในรถแล้วก็เสื้อสุดเก่าเมื่อนี้จะพาทุกคนไปตลาดลาวทุกคนอูกับตุย้ยอ่าสิพาทุกกันไปซื้อซีนหมูอูวันใหญ่ได้ซีนหมูสามชั้นส่วนตัวใหญ่ได้ซีนอย่างซีนหมูสามชั้นอ่าแล้วก็เอาซีนนันนี้บอกเอาซีนตัวธรรมดาที่มันบตว์ข้อหมูเอาสัตว์คอได้สันคอหมูกับหมูสามชั้นเนาะแม่น พวกเขาสิเอามาเฮ็ดยางทุกคนเอามาเฮ็ดเนื้อยางแต่ว่าพวกเขาสิเอื้อใส่มะแค่น่นะทุกคนเอื้อใส่มะแค่นเฮ็ดแล้วสิเอาไปเอาไว้กินได้แล้วกันเอาไปฟากพี่วันกับแมโนอได้ทุกคนเอาไปฟากพี่วันกับแมโนอพวกเราเพราะว่าตามที่ทุกคนเห็นแล้วเนาะไอ้โรดแบบเวสบายทุกคนเนาะเวสบายนะก็เลยจีข้ามไปไม่จีเอาได้หมทุกคนแม่กับผูู้ที่เอาอย่างไปต้อนนะไม่ข่อยว่าเจ้าต้องมีละ บ้านเพื่อนเนี่ก็มีแล้วซื้อนมใหม่ก็คืออยู่สินะซื้อเพรที่ไกลไปกินปนา่าวะแ,<ต>แต่เรา,า,<ข>าคิด<อ>ได้ว่าไอโรดเพื่อนเพื่อนเป็นอันนี้เพื่อนอาจจะมีเวลาแตงยู่แตงกินอีอย่างมันยุ่งยากก็เลยว่าสิย่างซีนแห้งไปให้แล้วกันเป็นสูตรที่แบบว่าเขาใส่มาแค่นะนะทุกคนน้องอูคิดว่ายุทธไทยถ้าเป็นยู่แถวไออย่างก็หนองคายก็คือซบูบมีตีสินะก็เลยว่าลองเฮ็ดบิ่งทุกคน เอาไปฝากเบิง้นเฮ้มคอไปไม่กิน้ไหมเอาเอาไปฝากอู้ก็ยังบน่แน่ใจว่าอู้สิได้ข้ามบบเดิทุกคนเดอเพราะว่าอู้คันขาออโต้คันบคานี่คันข้ามไปบบได้ก็คือสิแบบให้เมสุกกับตัวย่อยไปสองคนคันอู้คันข้ามได้ก็ไปนํากันเมน้วเพราะว่าออโต้นี่ยังบบใบแจ้งเกิดยังโบได้แล้วก็บนเนี่ย ยังบ่มีข้อมูลบ่ยังบ่แน่ใจว่าเอโต้ยังบ่ได้เข้าสัมโมนครัว,วอันเดอร์ฮานะหาก,ก็เกิดฮานะ,แล,ะบแบบนแล้วก็แบบมีแต่ใบแจ้งเกิดแล้วสิไปเฮติดตามพ่อแม่ไปได้บ่อันนี้เขาก็ยังบ่มูข้อมูลสิฮานะก็เลยว่าลองเบิ่งกันทุกคนว่าอุสิไดคมไปหาออบอกใจก็ยากไปเด้พอบ่เห็นไอโ้โรดไอ้อไวันก็เป็นเดือนแล้วบ่เห็นแม่นก,ก็โดนละเออเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนคขั่นว่าสมมติว่าเดี๋ยวคนสิทูบอกเม่กกอน่าเห็นราเฮ็ด ให้เทย์ไว้ในนึงแล้วก็คันเดียวแล้วเขาก็ไปเรื่องไปยังจิตจี๊ดมันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้เสียบกูบางอันนี้แม่นอ่าเขาเอื้อไฟแดงเลยตุยไฟแดงดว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 งก็เดี๋ยวกับไฟแดงดวงดวงกูไ่ไฟแดงสร้าพูดสทุกคนแม่เบิรงเงินหลังนี้ไหมหลังใหญ่ใหญ่อยากเข้าไปรีวิวดีเนาะฮะคันพูดจะเจ้าไปรีวิวจะสิไปบอก คนบุกเฮอไปด้วยนะสั้นหยอนสั้ยอนเลยเราจะไปตลาดลาวไปเบิ่งกันว่าชิมีอันใดย์ดย์ดยน้องอู้กันเบิ่งว่าชิมีอันใดย์ดย,ดย,ดย์พอซื้อไปแต่งสู้หญ้ากินมเมล็ดให้ของกินกินเมลงค่ะไม่หญ้าฮะไมสุกไม่สุกกะมื้อนี้ก็พาไป เอาออตโต้ไปซักยาเอาออโต้ไปอันเดิมแม่สุกกพาไปนะทุกคนเนาะงหมอฮัลลอู้กับตู้กับบุเคยบุเคยได้ไปเนาะตู้เนาะเขาเนาะอู้เคยไปแต่เกิดลูกเท่าฮัลแหละเจ้าเคยไปตลอดลบอกต่ว่ตลอดโดนโดนไปนำ้นนปนำแม่เท่านึงตู้โดนโดนจะไปน้ำแม่เท่านึงแต่ว่ามแม่สุกท่นแม่สุกท่นเป็นด็อกเตอร์ยู่งท่นแต่ว่าแม่สุกท่านก็เสียณแล้วเด้อทุกคนเด้อเกษียณแล้วก็เลยออกมาเฮ็ดอ่าคลินิกตัวเองเฮ็ดเป็นนายกิจการของตัวเอง คันถ้าผู้ใดเป็นอ่าคนเล้าอ่าเออพี่เบิ้งคิวน้ังอู่ยากไปฟากท้องฟากกันเด้อนำแ,แม่ไปได้ด้วยทุกคนเด้อตลาดลาตลาดลา้าขายยกขายย่อยทุกคนอันนี้คือขายทางยกขายทางย่อยเด้อ แดีว่ามาช่วงตอนสวยนี่บบคักปานหให้ทุกคนต้องมาช่วงตอนเช้ากับตอนแรงเดินสิค่ะเดี๋ว่าเขาก็จําเป็นเขาบูยเวลามาตอนเช้าเลยมาตอนสวยเอามาตอนสวยกับข้คือกันแต่กับเครื่องกระชิบลายเทาตอนนั้นตอน,นนี้เหาบริเขียนันอู้หานี่คักขนาดตัวหานจีนออไอหานอายิ่ง,อง,องโอ้ล่อเหรอเว้ย ไอ้ทางล่างอะนะเอจอยจอยยครื่องจาบ่เอไฟไ่วงอรณขไปเ็อะไรไปูเออเยาเอาเห็ดหลักแล้วเนาะตัวนี้คือที่ปูแห้งที่สุดแล้วเนาะบ้านหมอดีออย่งมอมือนี่ฮะอันเียก็ thác láng xin, tôi láng bên không tin sốt, u nhầm chín, cái gì đấy, con, Mà con, con, ừ, bà hèn. ตวยประกดพ่องหกสิบเป็นตะซื้อไปแก้วก่อนเนาะเออแท้ก่อนไม่ได้แต่อ้าบงเลยค่าขนาดเนี่ยขอเสียสายยางซีดมันขึ้นหลายแก่ป่าตัวใหญ่อีน้อตัวเขาเฮส้วนะบมอตัวเขาย่างแล้วเขาเอาใส่มกแก่แล้วเออเขากะว่าโอ้งามขนาด โลห้าแสนป้าตัวอื่นตัวแมวกุ้งอันนี้ตัวคือกุ้งยี่เมืองงอยเลยโอยโหทุกเคนเทานี้หรอแมวซื้อมูซาอ์เออแมวมาซื้อมูซาอนนี้ป้าซาอันนี้พวกเป็นสามแสนมัากายที่พ้าโลหนึ่งกับห้าเขาเด้อโลเจ็ดแสนละจะเบิร์กดูบางงามนะ รูปไปป้าเมื่อนี้หมุนค่าเป็นเจ็ดแปดล้านไปห้างเดียวบางตก็ออกเป็นโตแล้วตัวเป็นสีเงยย้อนเลยเนาะห้างคือสีเงยขนาดเนาะเกิดมาเขาบ่กเคยเห็นตัวใหญ่ยแบบนี้โอ้มันชิโตกแล้วมันชิโตกแล้วขะขะด่าโลเจ็ดแสนป้าดิโฮโลเท่าไหร่โลพันกว่าบาทไปแหง แต่มันก็สมราคาเพราะโตใหญ่เออโตใต้โตตุยเอามาแคีนบอกปึกบ้องเองก่อนวนาะอันนี้มาเท่าไหร่นี่ยมาสองเอาตัวไหนเอาตัวเอาเขียวๆหน่อยนึงเขียวคักเขาบอกเอาไปลาบิจี้นิดนึงบอกเอาไปครัวหอมดึกเนาะ ไข่เป็ดนี่ถงอะไรนี่ถงแปดสิบมีจังหน่อยสาวหน่อยขออเขาหนักแปดสิบตลาดหล่านี่แล้วแม่นอุดมสมบูรณ์กว่าตลาดแบบยุเคียนน้องๆอีกมีครบเลยผู้เดินมานี่แล้วแมันครบ mm. อยกกินอันเดิมแล้วมารดเดิมแต่ต้องมีแต,ตงมแต่ต้องมีเงินอุ้ยปากโกนกระบองามๆตัวซื้อพ่วงนิง่ไปเอาไปต้มเจียว 55 oh, oh, Auto đi Phòng nâng 25 Phòng nâng 25 Phòng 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 con ao rồi rồi, Ờ Tony, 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 เอตัวนี้ก็ได้เออไปต้มเจียวส่วนนี่หาซื้งหาเนาะเป็นซีเบดอะไรเนาะอยู่บ้านเฮากับอยู่พีมันต่างกันเน่ <c oughs> นนเนาะชัว่วใช่ไหมอยู่ล่องสาน่ะใส่สมบูรณนคนละอุดมสมบูรณ์คักสอนต่อนะคอยนะผักจะไมนเขียวขนาะดเออนะเ,าเนาะวิ่งให้อย่าง็ต้องดี เดบเบิ่งซีหมูหรอมาดิเนาะชิมมาเดี๋ยววไปชิมมาดจิมมี่โบมี่นี่อองามแท้ว่าเบิ่งนอกไม้โซนนี่สุดยอดเลยผักสดไปครบเสร็จนะเอ๋อซีหมูหรอหอเนาะป้าอันนี้หมูหมูลาดเนี่ยเอาหนิเอาเงินเลียกเงิวันซื้เอาได้เนี้ยเอาหนี่นะ เออเอาเงินค่อยซื้ออะได้หนูลาดด้วยผู้ต่อแขงเนาะเดี๋ยวองก่อนเนาะไปไกลๆไปแล้วไปซื้อก่อนแล้วค่อยกลับมามีสั่งพอบอลฟ้าบอลฟ้าบอลฟ้าอีก่อันอีก่อันปิดมันอดิขอเออนี่ยตากไปปิ้งขนาดนี้เออ เอาตัวนี oh ้ดิอตัวนี้เนาะตัวนี้วะเอาตัวนี้บ่ตัวนี้บ่แม่ตองจาอวะบุกซักเอานีซักเนาะมันมนี่วะอีโนึงเนาะเอาเมื่นี่นี่นาลองลสร้งมึงสร้งมึงติดนีีเชียวยานยาน ถาค่าเดียวกันเบสด่เหคานีนกนอี้อเขาเอาไปเฮ็ดอันเอาไปเฮ็ดซีนแห้งมาเป็นตีนเนาะนี้เนาะมันซีมันแห้งนี่นะ มันแห้งเนาะมันเสียแห้งก็เบาเล็ก uh, น้อยเบาๆหนอมันโบมันว่าคันเสียเอานี่เอาซิมสันมืดดีกว่าอันนี้ก็ราคาเดียวกันมืดป่ะเอาพวกนี้เอาอันนี่เป็นไอ้นี่เป็นสามโลอันนั้นเขาคือพิเศษซีนแห้งเหือนกันเอาตัวนี้ตัวตัวเดี๋ยวนี้มันสีแห้งโคตรอูจะเสื่อมอ๋อมันสียบนุ่มมั้งวะเออไป ตามประสบการณ์ต้อเ็น่รก่อสิงหัวกัะเต้มไปไปไปนักบอมาคอนี่จ้อมแล้ว่ะตัวนี้จ้อมแล้ว่ะขายเนเด้อี่สิบัอยากกินนะ กินใบเขาเอาไเอาให้แด้เอาเท่าไหร่ล่ะเอาขีดหนึ่งสิบพันเท่านี้บ่ะเออเอาเท่านั้นก็ได้ฮะเอาเท่านี้ก็ได้สองขีดสามขีดดูดูขีดสามสิบพันสามพันหนูโบอ๋อ ไม่ทำหรอเออหมูแมนติบุหูอันนี้แม่ยังอ่หมูอ๋อไเห็นโดนแล้วคือเดินแมนบดนได้มาตอนโคนโดนได้มาอือบัวไก่ดำอันนี้บอกที่เจ้าว่าไก่ดำๆนะแม็นบอาพิลึกก็ที่อันนี้เวียดนามแับนี้นะไปเวียดนามกินถ้วยละห้าเซนต์ต้อหัวขาด ไข่ไข่ท่าไหรด้่ไหก่นเขากินมีจากนวยวะยูอนเวียดนามประมาณิปนวดละห้าแสนป้ากันหัวเทาป่าที่เขาโกงอะไกินจนจนู้ยักกินปากักินแล้ว่พักมาละดับเลยได้ตาหัวเะป้าตัวกว่าพันตัว โอเครซ้อ,ซอน,นเ,เอาานาะเนาะปานี่ปิ้งใช่ไหมปานนี้ถา้ถาบ้านถ้าบ้านเอหฮอดยามก่อนเด้เเอเจ้าเอ้ยบ้านห,หาอาฮอนยามาพีเอ้ซีนหมูป่าครบหลายขนาดทุกอย่างไปมาโซนนี้ก็เป็นโซนพักละได้หมดละโซนนี้เป็นโซนพักละเหมือนเนาะวันนี้เนาะ เดินทางได้เด <ata? S 1> ี๋ยวได้นี่นี่มาข้อได้ป่าได้หมัแคนเออเบิกเสื้อี่ไรอีกวะเงบวกอู๋ตัวเสื้อนี่ะเราเอาเดี๋ไปเห็นมั่งคิดก่อนให้สุภาพกินบอวะนี่ไ้สุภาพกินบอวยังอยู่เฮือนจะจะกูจะกินเอ้าอยู่เฮือนก็กินกกินก็กินสุภาพงดก่อน ไปยังี่มากินสุพักอยู่เอาเฮเทอแมสุกินมดก่อนมดก่อนใครว่าปากดมีเฮ็ดมกเหรอเนาะเจ้าจะเจ้าใรเชี่มกปากฏโมแล็จะฝูดก่อนปูแดงลาบเขาแซ่บไปเได้ป่ะตอนนางตอนน้งทอดพ้ไปเมื่อ ของกินหลายแหงโซนในโซนปลาลุงเด่นเดินมานะอู้ตัวใหญ่เนาะเอาไงญ่ได้ไงเปล่ากูจีนายอูเออคนหทงเขายากกินทอดจีนายไปซื้อถึงห้าพันธั้ยสิ่พันห้าสี่พันในเกลือนะคนนาอยู่จานพู้น่ะไม่ใส่ไอ้จานมันจานวะผสมตาย อันนี้เป็นกล่องพักซุปไว้ทุกคนยุรายุราเขาเจะสิขายกล่องเอากระดอกพักตบเป็นอันนี้เอกระดอกตบแม่นบอกว่าคนกับเราถือบว่าแม่นเนาะดอกพักตบเนาะป้าเนี่ยป้าคนน,นี้บอกใหญ่อันนี้แห้งซุปบอกแซ่บๆนี่นะแค่กันเอาไปซุปนี่แซ่บสุปน้องไม่บิ่งหารขายปลาไงเสุดยอดครบเสร็จ ไปปูฝ่าเนี่ยอุ้มเอาปูไหมปลาแฉ่แฉะหน่นเมนตี้ปลาแฉ่ตัวนี้ในปลาเนีเอออันนี้ปลาแฉ่แฮะอันนี้เลยโบงเวนป่าคือปลาหน้านางเหรอโผล่โผล่ใหญ่ไปขอจักจักโรจาวันโอ้หลายสิบหกสิบกว่าทอดเลยโดยปลาขาวอันนั้น บมได้ไปซื้ออันเฟออันเสียงควังไปฝากไม่นอเนาะไม่นอนเร,รเคยกินได้ไหมกลงเคียงว่ะเออเออยวันละกับฝากไม่นอนฝากพี่วันไปไปที่มาสไหแบะข่ามาแมนแบะเออเนื้อนะนี่มันสาคูหมักมวงอยากกินได้ดิดละมุดโดสานสิบเคยกินให้เบิ้งบ่ล่ะเคยกินกกดได้ มารมุดซื้อมารมุดม่วงมองมันส้มยังบ่อยากกิน,กนไปกลับนะบันนี้เนาะไปฮับออโต้แล้วกับกลับปาน,นี้นกินค่อยกินบ่ได้เลือดค่อยกินให้เบิ้งเออเอออะบ้าบุคเคยให้เด็กเชื่อค่อยอันอเท่าไรงบองตอน 2, สองแสนห้าสองแสนห้าสองแสนห้าอันนี้เป็นต่อตัวต่อตัวใหญ่ๆฮะเนาะทุกคนต่อเสือเนาะพ่อเนาะโมแมนว่าต่อเนี่ยนนี้ ต่อคุมอ๋อต่อคุมอันนี้เอาเล่าเล่าข่าวเขานี่ว่ะสองเท่าไหร่ก็สองแสนห้าเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็เป็นเงินบาทตุ๊กประมาณน่ะสี่ร้อยตุกนี้สี่ร้อยบาททุกคนผู้ใดอยากได้มาเอาอยู่ตลาดลาวเด้อ์ยยูฮานเพื่อนนี่ขายตอนลุงเดนโบว่ะตอนในวันโบว่ะเอวันโบนันตี้ลุงเดนนิมโบนี่อู้หไม่อย่างนี้ อันนี้แม่ย,ออย,มยังอ๋อกล้วยไม้อันนี้กล้วยไม้อ๋อดองกล้วยไม้สิวะอ,อ๋อลูกเราคิดว่าไม่อันนั้นก่อนนี่คิดว่าโตโตต่อนน้นอยฮะว่าไม่อันนะกล้วยไม้อันนี้มันสาคูแม่ละบ่อันนี้โสมเจ็บสมดื้อเ<อ>ลยตอนนี้ก็ได้คือมันสาคูย่างมาแลสาหเหตุเป็นสมเมื่อกี้ไว่ามันสาคูสาเขียวพงสาลีก็มีเด้อ มาซื้อได้โยฮานี่ครบจบไม <ป S 1> ครบเคยเห็นจะเชื่อ<ม>ยอดเลยราคาบ้ได้แพงไหนไปได้มาาเขาแขวนตัวไปเหมือน,าาน,นอ่ะันนีเนาะผมกินลายละอันนี้เม้นผู้โดยที่ไปอ่านทางภาคใต้พอนๆตัวรถได้ตัว ไปทางภาคใต้เดยเม่นมามาขนส่งตัวนี้นทุกคนเด้อไปทางภาคใต้ไปบ้านน้องอู้ไปเดเวนมาขนส่งตัวนี้เหมือนลรก็ลัไปเวียดนามทุกคนมาขนส่งระหว่างประเทศพาข่ายตรงเมียนี่แหละเมียนพาข่า,ขายไกละนะเมนนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าพะเอิญอ่ายูโรสายไต้ทุกคนไปปากซองปากซันนะเดี๋ก็ไปเส้นทางนี้แหละทุกคนอันนี้พระเอิิญเส้นทาง450ปีเส้นทางตัวนี้สามารถตัดซอดไปใสหอดอ่า ไปทางนี้ที่ออกไปฮอดวงเวียงเลยทุกคนคัขนขี้ซื้อไปทางหลังน้องอูแล้วแม่นที่ไปไทยพูทุกคนแล้วที่ออกไปเห็นอย่างวันต้นกล้วยเนาะอูมีเ,เครื่อกล้วยติ้อม,มีต้นมอกต้นไม้มเ,เื่อกล้วยได้มีปีเลยมีต้นไม้เนียเหมือนเมื่อบ้านชุดนี้น้องอูซื้ออันนั้นเมื่อปู้ทุกคนเข้าอีกอือแ็จะมีพิธีพิธีอย่างเช่นยางเนาะน่าจะเป็นพิธีเดือนสัยญามันแตง่งหมดเรือไปตบแตง่งยู่อันงานแต่งหรืออันเดียว เลี้ยวขวาไปกันสิไปบ้านตัวย้อยแล้วุกคนเดอ้อมาเวียงชุดนี้เราคือที่อีกโดดนอนเลอเมือนนี้เนาะกระเป๋าดเดินไปไหนสี่ห้ามือหมดละบ้านดงโดกดอนโนนประตูไส้บูฮู้ว่านะเมื่อนี้ไปซักยาให้ออโต้เนาะบูฮู้ว่าเพื่อนสิเป็นไขรบ่แม่บูฮู้ว่าออโต้เป็นไขรกันคือที่จ,จักรได้กลับบูฮู้ว่ามีวิธี่หับมือบอกอะ รักษาตามอาการอย่างไปยัดที่เนาะเป็นไข้ปกติเนะาะอ๋าแล้มาติดหัวอือแอล้วมาติดหัวพยายามบดให้ตัวห้อนหลแล้วก็มียายาน้่มกินเวลาเป็นไข้นี่เฮาาที่โบได้เป็นเพศเป็นหมอนี่มักเข้าใจผิดทุกคนนะ้องอู๋นะตอนนั้นเป็นไข้แล้วแบบหนาวเขาหนาวอนะแต่ตัวห้อนอยุติเจ็โอ้ขนาหนาวงผ่านนักนักนี้อันตรายก็เขาต้องทอมบางบ้างแม่นแล้วก็พยายามเช็ดตัวให้มันเย็นแม่นอัน ตอนนั้นค่อยเป็นไข้ยุงค่ะนะค่อยหนาวจริงๆโตค่อยฮ้อนคือไฟแต่ว่าใจใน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 ห้างไก่ค่อยหนาวค่อยใส่เสื้อสามซอนความหนึ่งบุยุ่ตัวความหนาวค่อยนะไปหาหมอหมอทอดเสื้อค่อยออกมดเบยออกหมอว่าโอ้เบยออกแม่อันบมื่อไหร่นี้บุ้ทึกได้บุญว่าดีค่อยการนั่นก่อนบางทีคัน่ามลมล่ะคันตัวหุ้งัวตัวองฮ้อนอ่ะค่อยอดออกก่นหนาวก็ได้ แต่ค่อยนี่ที่เป็นคนที่แบบว่าต้องดูแลตัวเองใันเป็นใ่อืหนาวหรือมันบางที่นี่ก็มันไลก็ไปไปมันท่านะเวลาเป็นไข่น,นี่ข่อยลุกไปตักเอาน้ำแล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าข่อยนะม,มาจุบ๊บจุ๊บน้ำเอามีโอทับไวข้างจุ๊บจุบจ๊บน้ำแล้วก็เซ็ตตัวเองรักๆเซ็ตขี้แห่เซ็ตเป็นคอภาพเลยนะคอนี้คอนี้แล้วก็คอแล้วภาพหน้าแล้วก็บอลสุดท้ายก็คือ ตอนที่นอนั่นน่ะเส็จตูแล้วก็เอาผ้าผ้าที่เวาจุกน้ำหนักมาปุกตูวมั่มตัวเลยนะให้ตูมันเย็ยนตัวนี้ละกินยาไว้นี่ตื่นขึ้นมาเนี่มีแห้งเงีวเลยตัวนี้เป็นลูกหมอแล้วกะ็หูจักกินยานั้นกินยานี่ได้ทุกคนตัดภาพมาที่น้องอู้น้องอู้นี่เป็นลูกใค่หมอทแท้ๆเต่บวฮูู้เรื่องอยาบูอย่างเลยบูเด้อเอากระแนวหอบไ้เฮียนหมอเนาะ ตัวอ้บอกือเอายาจะยาเจ็บหัวอู้เอายาดีเย็บท้องตัวอ้บอกว่าไปจ้าจิาเมื่อค่อยกินได้ค่อยเจ็บหัวเอายาทานให้กินเอายาทานอยู่เสมอเลยาทานไม่ตลอดมื่อนั้นจะเป็นอันเดียวค่อยบอกเลยเจ้ากินยาเนี่ยแปลว่าไข่ยนี่ครับแล้วหุ้นซื้ว่าตัวเองที่เป็นไข้คือเมื่อค่อยไปดำปลานะไม่แน่กรบตานนะคอยเจ็บคอมุดมุดทู้ซึ้อเจ็บหัว เขาจะไปเงี้ยเขาไปกินยาอัดไปเลยรัดไปเลยนะกันมันไม่เลยตื่นเศร้ามากะไข่เนี่ยถามว่าเมื่อยบวกกับเมื่อยย้อนคมเมื่อยในบวกกับกันเขาลงไปนั่มมันนะเน้นเขาอยู่ห้อนแล้วเราลงไปนั่มมันนะเน้นมันเลยเกิดเป็นการรู้สึกแบบคล้ายๆคือสิเป็นไข่เน้นแต่กินยาอัดไปเดี๋ยวนี้กเกิดมูเปิดยังซ้ครบปีนี้อู้กะที่ไปเอาออโต้ทุกคนไปเอาออโต้มาเฮือนเพราะว่าไปฝากลำไว้ในคลินิกแม่กะ ฝากเมสุกไว้ได้ซัวขาวทุกคนใช่เมสุกเอามดเมือบรเวณนั้นเป็นไปบได้พ่อแม่้าวเวียทุกคนปวคนจ่อคนเจ็บอันเดอก็เอาก็ชไปเอาออตโอต้มาคืนแล้วก็นซิเมือเฮือนแล้วก็นิไปเฮดซีนนะตัวเนาะไปเฮ็ดซีนแหงเนาะทุกคนเฮดซีนแหงแล้วกบุบูเช่าเดอรไปฝากพี่วันทุกคนเลยแล้วก็ไปเบิ่งยี่ยมพ่โลดแต่ก็คืออู้ว่าเลยอู้กับบแน่ใจว่าอู้บันที่ได้ไปบบขันอู้บ่ได้ไปกับมีเด,ดตุ้ยกับแม่กับพ่อไป บอกว่าเจ้าซืไไ้่บุรีใบอกเนอะคอยกับวาเนาะค่อยกับเมย์กับพ่อไปอืมเพราะว่าออโต้มันค้ามไปบุได้คือสิได้อยู่เฮือนสองไม่ลูกล่ะเป็นแม่มือใหม่ลองผิดลองถูกอีลีไปซูปเปอร์มาร์เก็ตเทา้าเปล่าเจ้าเคยเข้าไปบ่ตัวเปล่าเออเคยเข้าไปอยู่ก็เคยเคยเข้าไปเรีว่ากัน ทั่วๆไปเลยมีมของจีนน้ำเล็กๆน้อยๆตัวยุบกันทั้งขางผมบนเมย์ไปเท่านั้นมันหลายแนวนอนลงคนเนาะวันนี้ไปหาออโต้กันเด้อม,มาหาออโต้แล้วออตโต้นอนอยู่คลินิกกับตุย่าทามาหาออตโต้เมืออ่อแล้วมาหาออโต้เมื่อเหืินล่ะสักอย่างแล้วไปที่ใดลูกเม่นานอนวันนี้เนาะเม่าเห,านหนินเนาะ นาออกตุ้มอีกละทุกคนเข้ามาในคณะที่น้องอู้เคยเรียนหนังสือเออคิดฮอดด้ห้องแต่ละห้องที่เคยอยู่นี่โอ้หนี่มีงานอย่างนี้นี่นีแล้ววกมีว่งไปอะไรกับมานั่งซุ่มกันอยู่นี่แหละกับมีซื้อกับเมจีแถวแถวนี้แหละมันเลาะสองสาวตลอดวินทีนเจ้าจับบัตรสมบัตเจ้าว่นได้บมเลาะสองผู้สาวป็นไปบ่ได้ดอก เอาเวลาไปเล่นเกมเพื่อตีบอ่ะมูห่วยมาหาลัยบอได้ซีบีไปเล่นเกมปะไหนเดือดขันลิ้นอยู่ล่ะนี่ไอ้ก็มาบุ๊กสอบนี่จ้กกมาตลอดอะบุ๊กสอบบอได้ตลอดแต่ก็มาอยู่ค่อยมาตลอดเลยค่อยมาต้มมี่กินอยู่นี่มากินต้มมี่อยู่บุ๊กสอบตุ้มอยากสั่นฮะเอาบางมือมันอยากกินต้มมี่เนาะนี่ทุกคน จากสาวน้อยมหาลาัยในวันนั้นสู่แม่ลูกอ่อนในวันนี้ไปหาออตโตนำตุ้ย่าล้วกะเอามาเือน,นทุกคนเือน,นตัวย่อยกับมหาลัยใกล้ๆก,กันเองเลทุกคนขี่แป๊บเดียวนึงหอดบอ่หอดบอ่บอดห้านาทีสำนักขันตั้งใจขี่มานะบ่อดห้านาทีซํำแต่อู้กับต้ยอยกับตอนเฮียกับบ่เคยเจอกันเลยแม่แต่ครั้งเดียวเคยเห็นเลยจะว่าขันเราเห็นกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนนั้น เอาเอาอีกทีนฝ้าบ่ไหมเอ้าเฝ้าอ่ดูรอว่าไงเออกาสมมติว่าถ้าเราเป็นแฟนกันตั้งแต่นั้นเจ้าว่าเราสิได้เป็นครอบครัวแล้วกันเป็นโมเป็นแฟนกันโมเป็นอีหยังโมเป็นแฟนทำไมนี่โมเป็นเสื้อข่อยนี่คัว่าเจอกันในมือนั่นท่นน่ะเนื้อกันจะโดนละโเลึกแล้วข่อยกับว่ได้ลมอีกพอจะมีเสน่ห์เป็นบาทอาจจะเห็นเสน่ห์จะนบาทของเจ้าโอ้ข่อยงามเลิกเด้อตอนนั้นน่ะเลิกเลิกจนข่อยเมืองไม่เห็นเลย โอ้ค่อยสิบอกเคอตอนสมัยค่อยเงียนค่อยงามเด้อผู้งามเด้อตอนนี้พอกันยังผู้งามอยู่ว้าโอ้เอ้ค่อยไดลูกมือนี่พอกันยังงามอยู่อ่ะให้เอฟซีตัดสินว่าต้องอู้งามบอลลูผู้งามถ้างามกดหนึ่งถ้าผู้งามกดสองว้ากดสองเต็มเลยเนาะเปลี่ยนเอฟซีเจ้าคนก็มาเจ้างามฮะเอาว่าโอใจเจ้าเนาะโอ้ค่อยนี่งามแท้งามยัง งามแท้ๆค่อยยอมงามขออ่อยกับพูดว่าเจ้าบ่งงามข่อยกับว่างามขนาดเจ้าขี้ไล่ขวดอย่างว่าเจ้ารอง,งามเป็นบาทาไปทุกคนวันนี้น้องอู้กับตู้ย่อยกับที่เดินทางไปเฮือนแล้วเด,อด้อเด้มันตู้ย่อยกับขี่ไปห้าเลี้ยวขวดกับแม่แล้วทุกคนเลยมาย่องมาแย่ที่คัดที่คาดกับพ่อคัดซ้ำทอดเลยแม่ซี่ทอดละวาัดอันออตโต้กับในอู๋มานี่ซ้ำซ้ำที่ใส่อันอันเด้อกคาซี่ก็เอาลงเมื่อวานนี้เพราะว่าเอาตู้เอาไปล้างรถ เอารถไปลางเจ้าเพื่อขาเจ้าเส็นหมดเลยไหมบอเพื่อขาเจ้าเส็นหมดเลยไหมบอแล้วก็น้องอู้เมื่อกี้นี่อันเข้าไปข้างหน้าเนาะแล้วขี่ไปทางหน้าอีกกะที่เป็นหอบพักที่น้องอู้เคยอยู่ทุกคนใกล้ๆกับเหมือนตุยบุเพอาราวาแท้ๆอันนั้นทุกคนเนาะทางหน้านี่ก็เป็นเลขที่จะอ้อเลือกเกาเจ็ดดีเก้าเจ็ดป่ะนั่นออกเกาอย่างเมื่อนเมื่อนเอกแปดเกา อ่าเป็นเจ้าเนาะโอ้เสียดายเด้เนาะคอยโทรหาไอ้วันคอยชัวงไอ้วันสิใส่ลักอย่างโบอืมคือล่าคอยโทรหาเราไปได้แล้วคอยลืมเลยมื้นอนั้นตั้งใส่ลักนี่โอ้อาจจะมีโอกาสทึบแต่เราแต่คันเราใส่เราสิใส่ลัก2องเลยปะเออเพราะว<อ>่าเราเตียงให้รถเป็นลักเลข2องนอ,อ๋อแท้จริงแล้วใส่มันออกลักแท้จริงมันออกราคาถูกเด้เพราะว่าน้ำผู้ชายน้ำ5้ห้าครับยังน้ำห้าผู้ชายนะผู้หญิงได้น้ำยังน้ำสี่ก็คือโู้ งูแท้แม่เล็กเนาะคนมักซื้อเลยอุ้ยเอาละทุกคนเนาะสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อทาเห็นมักกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะคายเป็นกำลังใจให้อู๋กับตัวยุ้ยคลิปต่อไปแด้พยายามสองภูมิคุมกัหาเงินให้ได้หลายที่สุดคุณใดให้หลายที่สุดให้ได้พอใจไซค์เขาวานิสาพอใจเลยเอาในลานเลยเออซักวัคซีนอันโอโต้ตัวนั้นซักแล้วว่าติดเดลตาตัวนั้นเลยอวันยามปุณิย์ซักอย่างลืมถามแม่เลยอันยอดะนะ ยอดเยีเ่ยมๆครับถามแม่ก่อนเมื่อย